เชฟนานายครับเป็นเชฟครับวันนี้
นี่นะครับ
นะครับหนูนาเรานี่
มันเป็นมันเป็นหนูหนูเลี้ยงนะครับ
โมแมนหนูปากแดงนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับผม วันนี้เบสก็จะพาไปดูหนูยักษ์นะครับ มาดูว่าเขาจะทำเมนูอะไรกันนะครับผม ครับก็ตามไปดูเลยครับ นี่ตอนนี้เราก็ อยู่ที่หลังบ้านน้านายนะครับ
อันนี้
โอ้แล้วมีกระปูด้วยนะครับผมนี่ดูครับนี่
ลาบ ลาบกระปูลาบกระปู ตอนนี้จะลาบกระปู
เสียเมนูยังลาบกระปู
ลาบกระปู
นี่ครับผม ปูนุ่น ปูเพียบครับ
โต้ ลาบ
กระปูมาจากบ้านโคกวัด แล้วนี่ทีเด็ดครับผมมาดูนี่ หนูยักษ์ครับ ยักษ์จริงๆ โอ้นี่
เห็นแล้วสุดยอด
มาดู นานายจะทำเมนูอะไรครับผม
กลัว
เสียเห็ดยังครัว ตอนนี้ก็กำลังสับอยู่
เก็บตะกร้าให้แม่ด้วย
นี่ครับ ตัวเล็กๆก็มีครับผมเนี่ย นี่ไซส์ไซส์เล็ก ตัวนี้นี่ไซส์ใหญ่จริง ดูครับผม เคยเห็นไหมครับท่านผู้ชมไซส์นี้นะ หางนี่เท่านิ้วโป้งเลยอะ ใหญ่มาก เอ้าอันนี้ส้มนี่คือตัดออกบ่ใส่บ่
โอ้
เขาบ่กิน
โห นี่ส่วนนี้เราไม่เอานะครับ
นี่ อุ้มอุ้มเท้านะครับเขาไม่เอานะครับผม
ครับมันสกปรก
ครับแล้วก็หางปลายหางหน่อยๆก็เอา ส่วนนี้เราก็ทิ้งนะครับผม เคียงเบิดละมีอันเดียว
เอาบาทนี้มาติด ซอยเครื่องทำเครื่องไหม คา ไข่นี่แหละ
ก็ชอบทำไร
เราสากมันไปใส่ ได้สากกระเบือ
ตากระเบื้ออยู่ข้างใน
อืม
ตัดเครื่องเหรอ พวกนี้
เครื่องเคียงนะครับผม ตามเครื่องปรุง เครื่องเครื่องเคียง <laughs> หรือว่าพริกแกงเนาะอืม
เนี่ย
เครื่อง
เนี่ยสูตรเล่าๆเนี่ยนะ
เออ นี่เราก็ใส่ ข่านะครับ แล้วก็ตะไคร้ครับผม เดี๋ยวเรามาหั่นใส่ทีละอย่าง
หนูเกาได้เบ็ด หนูเกาเลยเบิ่งหนังมันโอ้
หนังหนามันเนาะ
หนาเลย
เราหั่นขาก่อนนะครับผม
พอพอ
ใส่ครกลงไป
ครับ
ตะไคร้จากหัวสองหัวสามหัว
ตามมาแล้ว อืมยังไงนะ
ตะไคร้สักสามหัวนะครับ ดูตามปริมาณแล้วนะครับผม หนูมากหนูน้อยก็ใส่ตามปริมาณหนู
โอ้หนังกระเด็นเลย
ปึ๊บ
ทำอะไรครับ
คั่วหนูยักษ์รู้จักคั่วหนูยักษ์บ่
พ่อทำอะไรคะชาวเบนไลฟ์สไตล์
พอแล้ว
พ่อพ่อ พี่โต้ ไปไปดูไปดู
แล้วใบมะกรูดเดี๋ยวนี้ พวกพริกใส่ถลัง
อืมตำหนึ่งก้อนมันแดงก้อน
พอบ่สำนี้ สาวใบมะกรูดละสาว ใบมะกรูด บ่ อันนี้เอาละเอียดละเอียดเล่นมา
อืม คิมินเนี่ย คิมินใส่เก็บหัวหนึ่งมันเหลืองงาม คิมินนะ
ขมิ้น ขมิ้นชันนะครับผมเขาเรียกขมิ้นชัน
เครื่องเคียงที่ตัดคาวนะครับ
ให้มันล้างหรือยังนี่
<laughs>
บ่ขมิ้นนี่ไหม ใส่กระชายนะมันบ่
ใส่ไปใส่
บ่ ฮะ นี่นะครับขมิ้นชันล้างเรียบร้อย
ใส่อะไรไป
ฮะ
เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งพอ
ครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวมันจะตำนี่ก่อน
อืมพอแล้วพอ
ไปว่าอมรินทร์เฮ็ดบานอมรินทร์
นี่นะครับขมิ้นชันนะครับใส่ลงไปสักหน่อย เพื่อเพิ่มความหอมและก็ตัดคาวนะครับ
เยี่ยวเยี่ยว
โขลกลงไป
มานี่มานี่มานี่มาทางนี้มาทางนี้ ไปไปไปวิ่งเลย เอาวิ่งไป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 เยี่ยวยกขึ้นสูง ขึ้นสูง อย่าไปยืนเยี่ยวตรงนี้โอ้ยบอกว่าท่านไปเนาะ ฮะ หาร่อนร่อนอยู่นั่นแหละ น้ำมันไหน
โครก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 
แหน่ตีอะไรตรงนั้นมานี่มานี่
ใช่ละใบมะกรูดท่าน
ฮะ ก็ดียายสาวเอาให้แล้วดิ
ใบได้มัน ใส่พริกลงไป
พี่หอมเอาไว้ตรงไหนไม่รู้เลย
นี่แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ
คุณโชนะพี่หอมเอาไว้ตรงไหนวะ หอมเอาไว้ตรงไหนหอม
เพื่อง่ายต่อการโขลกแล้วก็ต้อง หั่นก่อน
พี่หอมเอาโทรศัพท์ไปไหนวะ
เออคนหายบอก ไหน
จะได้ละเอียดง่ายขึ้นนะครับ
บักกู
อึ๊บ
มันสึกพักกันแยกอีหยังพักกันแย่งสุดแต่บ่แม่นพักกันแย่งบาน
มากระหอมอยู่วะ
นุ่มนึงยังไงเออ
นี่ครับ จัดจ้าน
มาเร็วเร็ว
ไม่แสบ
โทรศัพท์คน
เอา โอ้มือเหลืองหมดแล้วครับ
โอ้ยอดเลย หอมด้วย
เก็บมาเองป่ะนี่ฮะ
เข้าได้ไหมเนี่ย
อันนี้กะเพราสวนยายตุ๋ยป่ะนี่
บ่บ่
ฮะ
บ่
ซื้อ
แต่หอม
บานแท้ป่ะ
นี่
ให้มันถูกหรือเปล่า อืมหลักสูตรเร่งรัด ใส่ลงไป หอมแดงแล้วก็กระเทียม
แรงใส่ยังน้อยไม่ต้องหัวไม่น้อย ทุบใส่ทุบใส่ ยอดเลยใส่ทอด
หอมดี
ใส่กระชายไปหน่อย อ่า
ใส่ลงไป ใส่กะปิด้วย ใส่เคยด้วยนะครับ นี่ครับผมเสร็จแล้ว
อืม
สวยไหมครับ
นะ
พริกแกง
เป็นแนวอยากได้กินวะ
อืม
อืม
อู้
อืม
ซอยกระชายนะครับ
เอาก็เดินเอาไปให้ป้าหวะรองเท้าไปดี
หั่นเส้นหั่นเส้น
ไม่ไม่เอาตรงนี้นั่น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 ไปใส่ตรงนู้นเอารองเท้าก่อน
ก็หลังบน ก็หลังไป
วางไว้บนโต๊ะนี่บนโต๊ะนี่นี่บนโต๊ะนี่
เออหลัง เอาเหลือกับตัวเงาไหมตัว
นี่แหละวางตรงนี้แหละจะเดินไปไหน
เหลือตัวสดๆไหม
เออตัวพอตัวแม่
ใส่พ่อนี่
ข้าวการ์ตูนเนาะอืมถ้าบอกเป็นบริบิดาพร้อม เก่านะแม่ ทำไร ว่า ตาปลานั่ง ทำไรอ่ะ โอ้ยตาปลาด้วย
ฟังเสียงครับฟังเสียง เตรียมจะลงกระทะแล้วนะครับผม เชฟหนานายครับเป็นเชฟครับมันนี้
พอได้ที่แล้วครับ จะ เนื้อที่เตรียมไว้แล้วเนื้อหนู หนูพุกนะครับหนูนาเรานี่
ปากแดง
เป็นเป็นหนูหนูเลี้ยงนะครับ
มาแมนูปากแดงนะครับ
ต้องข้อนิดนึงครับ
<laughs> โอ้สุดยอด หนึ่งนะครับผม ขัวหนูครับผม ครับผม
ก็ปรุงเครื่องเนี่ย
ผักมันมีเนื้อ
ไป
เดี๋ยวรอเบิ่งตอนซิมนะครับผม ตอนถ่ายแมท ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วครับ
นัวครับ
ต้องใส่ ผงชูรสครับนิดนึง เอารส
มันหอด
รสชาติมัน
ผงนัวเนี่ยจักหน่อย เพื่อเอารสชาตินะครับผม
ที่ไปถึงมาห้าบาท โอ้ยนี่คนประหยัดมันจะเก็บเงิน
อืม
เอาเงินมันไปแล้วก็จ่ายมันดิ เขาส่งเลยส่งอีกก็บ่ได้คือจังอีเนี่ยกัน ถาม
กระทะนี้กันไฟพัดบ่เป็นนะครับไม่ครับผม <laughs> กระทะบ้าง
อืมนั่น
เบิ้งความหนาของกระทะครับเบิ้งเร่งขอบ เชฟนายครับผมเชฟนาย หนาเบสเองเด้อนี่ครับผม
ดูก่อนรวดมันอันนี้ก่อนดีๆก่อน
แห้งๆในจังหน่อยมั้ย
อืม ชุดนี้เราจะไม่มีน้ำเราจะ
เราจะเป็นสูตรคลุกคลิก
อืม
คั่วแห้งๆ
เราก็จะตามด้วยน้ำน้ำ เรียกอะไรน้ำชาใช่ไหม
<laughs>
ร้านนี้สาวพัดบ่ค่อยเป็น เก่ง
เอาว่าหลายเลย
แห้งก็นี่บ่
อืมมันอันนี้ก่อน มันเปื่อยหรอกครับนี่หมูเขาเนี่ย
ยังแห้งบ่พอนะครับต้องแห้งก็นี้อีก เบาบอกว่ายังแห้งบ่พอ พอแห้งเสร็จแล้วก็ปรุงเครื่องได้เลย
น้ำหนูมันอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ข้างนอกของนาย
เนี่ย
ตอนนี้ก็ได้หลีไฟแล้ว
ใส่หลายปานใด
ครับ
ใส่
เกลือนะ
อืม
ยุ้มหนึ่งยุ้มหน่อยๆ ต้องเช็คก่อนนะครับว่าใส่เกลือเยอะหรือเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเค็ม
ตัวละบาทยังไม่จ่ายเลย
น้ำปลานี่นะครับผมใส่น้ำปลานี่ปลาแท้ครับ
น้ำปลาแท้ๆเลย มีรูปตัวปลาด้วย <laughs> มันยี่ห้ออย่างมึงนะ หอมหวนเลยครับ หอมจนแสบจมูกเลยครับ อืมสีสันน่ากินมาก บอกเลย
ใจ
บ่ใส่รสดีดิ
แซ่บแล้ว
บ่
อืม
โอ้ยไปใส่ยังดอกเป็นปัญหาตรงนี้
ของปลา
มีรสชาติมันในตัวมั้ย
เออ
รสดีไม่ต้องครับผม
ใช่ครับ
อืม
เราใช้ตัวดีของเราอยู่แล้ว
อืม ดีจากกินกุย <laughs> กุยหนู
มันเป็น
<laughs> นี่ ปิดสุดท้ายด้วยใบกะเพรานะครับ ใบกะเพราบ้าน ปลูกเอง จากสวน
ปลูกเองครับแต่ไปซื้อเขามา
<laughs> เขาสิว่าปลูกเองยังได้ไปซื้อมาอีก มาขั้นตอนสุดท้ายแล้ว อืมใกล้จะได้ชิมกันแล้วครับน้ำลายเริ่มสอแล้วครับตอนนี้ อืม พับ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 
เอาอยาก
อืม
โอ้ย
ถางป่า
ขอจานหน่อยขอจานหน่อย
โอ้เมนูป้าอันปูไปแล้วออกใส่บัด จะคนเฮ็ดดีได้บอกกัน
ปั๊บ อืม
นี่นะครับ
สุดยอด
แบบเล่าๆเลยเด้บดใส่น้ำตาลเลยนะครับ
อืม
อือ
มา
หน้าเขียวๆหน่อย นี่แหละครับ
สุดยอดครับผม
นี่แหละครับขวดหนูแบบเล่าๆของ
จะรอเบสถ่ายทำ
บ้านนอกบ้านนอก
นี่ฝีมือ เชฟนายครับผม <laughs> คั่วหนูครับผม มาเดี๋ยว
ลองไปดูครับ
เดี๋ยวเบสซิซิมให้เบิง อ่ะ มา เดี๋ยวเบสซิซิมให้เบิงนะครับผม นี่ ขัวหนู ฮ้อนๆเบิงควันมีเลย อืมยั่วๆ อือหือ สุดยอดครับผม อื้อหือ อร่อยอย่าบอกใคร ครับก็ขอลาคลิปหนูยักษ์ไว้เพียงสำนี้แล้วครับผม หลังจากเบิ่ง คลิปเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปของเบนนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ ผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> แซ่บ <laughs>